สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนัตตี้อย่างเช่นเคยนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยเรื่องของเล่นของใช้กันค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าของเล่นกับของใช้นั้นคืออะไร ของเล่นคือ สิ่งที่เราใช้เล่นทำให้เรานั้นเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และมีความสุขในการเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนของใช้นั้นหมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน และทำให้เราเกิดความสะดวกสบายขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ในวันนี้คุณครูนัตตี้จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่อง การรู้จักของเล่นของใช้ โดยการจำแนกของเล่นของใช้ ตามรูปทรงเลขาคณิตค่ะเด็กๆ และอย่างเช่นเคยนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในบทเรียน วันนี้คุณครูนัตตี้ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลงเก็บของ
เก็บของให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน หนูๆอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เก็บของให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน หนูๆอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี
จุดประสงค์การเรียนรู้ เล่นและทำกิจกรรมด้วยตนเองได้ เก็บของเล่นของใช้เข้าที่ด้วยตนเองได้ จำแนกจัดกลุ่มสิ่งต่างๆตามรูปทรงและรูปร่างเรขาคณิตได้
เรียนรู้การจำแนกและการจัดกลุ่มของเล่นของใช้ตามรูปเลขาคณิต รูปทรงเลขาคณิตรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยมคือ รูปที่มีด้านทั้งสี่ด้าน และมีมุมทั้งสี่มุมค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมคือ รูปที่มีมุมสามมุม มีจุดยอดสามจุดยอด และมีสามด้านค่ะเด็กๆ นอกจากนั้นนะคะยังมีรูปวงกลมนะคะ วงกลมเป็นรูปร่างเลขาคณิตแบบหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีมุมนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายนะคะก็คือรูปวงรีนั่นเองค่ะ รูปวงรีนะคะก็จะเป็นรูปร่างที่มีลักษณะคล้ายกับรูปวงกลม แต่จะมีลักษณะเรียวยาวกว่ารูปวงกลมนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิตกันไปแล้วนะคะเด็กๆ งั้นต่อมาเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องรูปทรงเรขาคณิตจากของเล่นและก็ของใช้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ รูปทรงเรขาคณิตจากของเล่น รูปแรกนะคะก็คือลูกบอลค่ะ ลูกบอลมีลักษณะเป็นรูปทรงอะไรคะเด็กๆ ช่วยคุณครูนัตตี้คิดหน่อยค่ะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ลูกบอลมีลักษณะรูปทรงเป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ ของเล่นชิ้นต่อมา เด็กๆต้องคุ้นเคยกันอยู่แน่ๆเลยค่ะ ของเล่นชิ้นนี้มีชื่อเรียกว่า Pop It นั่นเองค่ะเด็กๆ ว่าแต่ Pop It ที่คุณครูนัตตี้นำรูปมาให้เด็กๆดูในวันนี้เป็นรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ Pop It ในรูปเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆ ของเล่นชิ้นต่อมาคือลูกเต๋าค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะลูกเต๋ามีลักษณะรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ของเล่นชิ้นสุดท้ายก็คือลูกโป่งค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆคิดว่าลูกโป่งนั้นมีรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปวงรีนั่นเองค่ะ รูปทรงเรขาคณิตจากของใช้ รูปทรงเรขาคณิตเกี่ยวกับของใช้ชิ้นแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือทีวีหรือโทรทัศน์นั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะทีวีมีหน้าตาคล้ายกับรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทีวีมีหน้าตาคล้ายกับรูปทรงเรขาคณิตรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ของใช้ชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือเต็นท์นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเห็นรูปทรงของเต็นท์แล้ว เด็กๆต้องตอบได้แน่นอนเลยค่ะ ว่าเต็นท์นั้นมีรูปทรงอะไร ใช่แล้วค่ะ เต็นท์มีรูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆ ของใช้ชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือนาฬิกานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นนาฬิกาในรูปไหมคะ เด็กๆคิดว่านาฬิกานั้นมีรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นาฬิกามีรูปทรงเป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ ของใช้ชิ้นต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูนัตตี้เชื่อว่าที่บ้านของเด็กๆนั้นมีใช้กันทุกบ้านแน่นอนค่ะ เพราะของใช้ชิ้นต่อมาก็คือจานนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าจานนั้นมีรูปทรงอะไร ใช่แล้วค่ะ จานในภาพมีลักษณะรูปทรง รูปวงรีนั่นเองค่ะเด็กๆ
ก็จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับการเรียนรู้ในเรื่องรูปทรงเลขาคณิต จากของเล่นแล้วก็ของใช้ค่ะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปสำรวจของเล่นและก็ของใช้ในบ้านของเด็กๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่มีรูปทรงคล้ายๆกับรูปทรงเลขาคณิตที่คุณครูนัตตี้ได้สอนไปวันนี้นะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ คุณครูนัตตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ